เสร็จเรียบร้อยคุณครูตำเองครับผมกินสองตายายหน้าบุตรผู้ยู หน้าบุตรผู้ยูตำบักหุ่งแล้ว น้ำมะขามเปียกเมื่อนี้กันข่อยบ่ตำกินรสบ่ใส่ได้ดิคุณครูตำ
ใส่มันเปรี้ยวๆจักหน่อยเพราะว่ามีอาหารทะเลนำ
มีของทะเลด้วยนะครับ
ปลาแล้ว
แล้วเกี้ยวข่อย น้ำปลาแดกเบิ่งเด้อมื้อเจ้าเด้อสิกินกันตำยำ ใส่เด้อครับโอ้เทศบุ่มบุ่มเบิ่งเด้อ ปูตัวนี้ ล้างอย่างดีเนื้อขาวจุ่มปุ่ม
คุณเนื้อ
โสภาครับแก
ชอบอันนี้ประเทศจริงเด้อ
อืมนัวละวันพ่อแม่พี่น้องนัวแล้ว
บ่เฮาบ่เฮาบ่ต้องตำเฮาคนเอาเลย
คนเอาเลย
แล้วก็สิใส่ผักล้างผักให้ยัง
อืมล้างเรียบร้อย
นี่อุ้ยน่ากิน
มันน่ากินจังเลยครับสวัสดีครับอยู่กับวันฉลองแซ่บเวอร์มื้อนี้ไม่ได้ฉลองอะไรนะครับไม่ได้ฉลองครบรอบอะไรแต่ จะกินเนาะ
อืม
จะกินกับคุณครูคุณครูคุณครูไม่ได้หน้าบูดนะครับคุณครูช่วงนี้มีแต่คนบอกว่าคุณครูหน้าบูดบ่หน้าบูดได้ไรนะฮะก็ได้
โอ้ยก็หน้าอย่างนี้แหละหน้าเหวี่ยง
นะครับนะแต่ว่าโอ้ยพี่ครับผมจะว่าหอยว่าหยัง ใส่ซีดเหลียวหอยก็ได้ นี่เขาเอิ้นว่าหอยหยังมา
มีอย่างเนี่ย หอยหวาน
หอยหวาน
ปูม้า
มา
หอยแครง
หอยแครงกินต้องหอยมื้อนี่ มื้อแลงก็สิกินหอยอยู่หอย
หอยอะลวกเราแต่ว่าปูอะดิบอ่ะ
หอยแครงสดเกิด เอาบ่เข้าใจ หอยแครงมา
หึ
หอยแครง เอาบ่ อ่ะ
เอามาใส่ตำหุงเขาเลย
อันนี้
เดี๋ยวใส่ตำหุงเลย เขากินเอง
ล้างอย่างดีได้บ่หอยก็ได้
แซ่บ สวงเลย
สวงเลยคุณครูตำอย่างนี้เนี่ย
อืม ชื่อเอาไปแซ่บ
เสือบ่แซ่บอันนี้แกะให้คุณครูกัน
เขาชอบ
แต่ว่าตำตำหุ้งกับปูนะผมบอกคำเดียวว่ามันเข้ากันไหมครับมันเข้ากันปะครับคือโซฟา
หอยหวาน ที่จริงอ่ะต้องเป็นบักหอยบานเฮาเนาะจริง อยากกินบักหอยบานเฮาไหม
บอกหอยเชอรี่เนาะ
บ่แม่นบ่แม่นบักหอยปังบักหอยโข่ง
หน่วยไงบอกหอยปัง พ่อกำลังสีส่งมาอยู่
แต่ว่านี่ก็แซ่บ
แล้วผมขอคำบักงี้นี่สักบาทหนึ่ง <laughs> ปูเนื้อปู <coughs>
แซ่บ
มัน
วันจันทร์บ่มีตลาดซื้อผักเนาะ
กินอยู่บ้านน้อยแล้วครับจะกินนั่นก็ได้ โควิดก็โอ้ยจักสิเบิดย่ำเลยอ่ะเจ้เนี่ยปู มันครับเนื้อหวานหวาน
บ่กล้ากินปานใดเด้
ท้องสีเสียเนาะผมคู่
แต่ว่าล้าง
พี่แต่ว่าบอกให้พี่แล้วมันจังครับ
อืม
ขามซึกเลยข่อย
ต้องกินน้ำเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยขาวตรง
ที่จริงอ่ะ เขาต้องเผ็ดกว่านี้ดิ
อืมกูมักเป็ด
ก็เต็มบอกว่า
เพื่อ
ห้ามเผ็ด
อืม
อืม เปรี้ยวหวานเนาะ
อืม จับปะ
เนื้อหวานดีอยู่แล้ว
อืม
อืม แต่หวานดีอยู่ว่ะ
โสภาครับ
หวานอะ
อืม หอยไปร้อนจังครับ
บ่ต่อขนาด
หน่อยๆแต่ว่ามัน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 สดไหมครับ
บ่พูดถึงปูอะ ขนาดเขาแช่ฟรีซไว้เนาะ
อืม
ยังสดอะ
เนี่ยหวานมั้ย
หวาน
ของเราสดดีเด้
อืม
แจกปลาเผา
เนื้อแน่นมากอะ ไปอีกต้องซื้อเขานะ
นี่บักนี่ไงนี่ตัวเองกินเนื้อมันให้เขาล่างอย่างดีพี่ อ่ะ
เอาไว้นั่นแหละ ค่ะ
เดี๋ยวญาติกินมาได้อข่อย
อืม
พี่
อืม อืม ฟัง ได้แตกเลยสิ
อืม โอ้เนื้อหวานครับว่ะ
เนี่ย เสียอย่างเดียวบ่มีผักเนาะ
อืม
ตลาดวันจันทร์บ่เปิด บ่มีตลาดเปิด
อืมโซฟาครับ บ่ค่อย โอ้ ได้บ่ค่อยมักของทะเล
กินได้แต่ไม่เยอะ
อืมกินได้บ่ได้หลาย
อันนี้บ่มีฟ้าเอาแนวใดดอก
อืม อันไหน นี่ตัวเองเห็นไหม ครับบุ้ยสดๆอ่ะ
เนื้อแน่นมากเลย
นี่เอาอันนี้สดอันนี้ไม่เขากินบ่สดนะ โลกนี้ผู้ใดสมาโซฟาซ้ำบักหลวง บักหลวงมันเกินคนมนุษย์มาหน้าแล้ว
ลวกกับ เผาอะ เผาแซ่บกว่า
ลวกกับว่านะ
อืมบ่อันนี้ลวกกับเผาอะ
เดี๋ยวมันเสียบกว่า
บักหอยอะเผา
เผาอยู่แต่ว่ามันอันนี้เด้
อืม
นี่ครับ อืม มันโซฟาสำหรับผม กินสองกับนมหมดเลยว่ะ
เบิด
โอ้เผ็ดว่ะ
ซ้ำนี่กับเผ็ดบ่
อ่อนพร้อม
บักพริกแห้งไม่ส่ง
อ้าวเนี่ยตัวนี้ตัวเอง ตัวเองกินเนื้อแล้วเขากินกระดูก กระดูกซิตี้
โอ้ย
กระดูกซิตี้พอ พี่ เนี่ยหวาน เนี่ยหวานครับ อืม เนี่ยมันสิมาโซภาพอันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากกินนั่นก็กินรถเด้อครับเด้ออย่าหวงค่ายอะไรเด้อหมู่เจ้าเงินทองก็ได้ จักสิตายเมื่อใดคนเฮา กินรถเกิดชาติเดียวกินรถ มันมีได้สัตว์อ่ะ ตายไปแล้วเขาคอตะโลงให้กินเด้อ มีแต่มดแต่แมงได้กิน น้อยๆแต่ว่ามันมันแข็งดีเนี่ยมันสดดี บักสี่สิบดีกรีตื่นทั้งบ้านเนาะ สั่นมันแล้วค่อย แซ่บเลยตับปลาตัว
ตำหุกเนาะ
กินมาเด้อหอยเฮา
เบิดอยู่ดอก เบิด
ตุยลงมาเลยพี่
ปั๊มต่ำหน่อยๆก็หลายอยู่เด้อล่ะ
หลายดูดิ
ถาดหนึง
ขาดตรงนี้เนาะ อ่า เลี้ยงซะสิได้ มาโซผ้าเถอะค่อย
มันเป็นว่าเนี่ย
เดี๋ยว มาชนเจียวกันเฮา แม่จ๋านี
บ่สนดอก
่ อืม น้ำมันเนาะ มันสดไหม ตัวบังไงเนาะ หางานเฮ็ดหยังเหรอครับบัดนี้โควิดโอ้ผู้ใดมีงานให้ข่อยติดต่อเฮ็ดบอกข่อยเด้อ จะขายขนมเส้น บุฟเฟ่ต์
เศรษฐกิจบ่ดีขายหยังก็บ่ได้ดอก
อันยังก็บ่คือดอกมันบ่แซ่บแซ่บคนก็ตี
นอกจากเศรษฐกิจดีกัน อันนี้ยังก็บ่ได้
โซฟาดอกพ่อแม่พี่น้อง
ยาก
การเมืองเฮาก็จักจังไดบ้านเมืองเฮาโอ้ยโซฟาแท้เนาะ
ไปไสก็บ่กล้าไป
ติดมื้อละห้าหกพัน ครับผมสอนต้องหอยนี่แหม หอยยังก่อนเนี่ยเขาเอิ้น
หอยหวาน
หอยลายบ่
หอยหวาน
หอยหวาน
กินไปกินมากับเผ็ดอยู่นะ
มันนุ่มไหม
ไปกินมากับเผ็ด
เวทีนขี้มูกเขาแตกแล้ว
อายุมันดึงออกง่ายเนาะ
หอยหวานเนาะ เขาว่าลวกดิมันเสียบ
อืมเขามักเผา
เจ้าของ เจ้าของลูกไม้อะไรเจ้าของ <laughs> เจ้าของ
แกแกไว้เนี่ย จังแซ่น้ำ
ครับครับ
ไปเยอะ
เจ้าของ
ๆเบิ่งตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่เนาะมึงกระดอง
เงี้ยๆแล้วก็สดพร้อม ขอบคุณพี่แจ็คน้ำ แจ็คพระรามสาม อืม เดี๋ยวกาบมันออกเขานะ ออกรถกาบมัน เศร้าสู้เดี๋ยว
ไว้ก็ได้ตัว
มึงสิหนีไปใส่นมมึงสิหนีไปใส่นมมึงสิเขาง่ายบ่เนาะ ดึงมึงออกมากันนะ โอ้ย
เสียบจ้า
ฝากกดติดตาม ช่อง YouTube ผมด้วยครับเด้อ ซับสไครต์นำ เจงเอาโคกบ่
อืม เศร้ากินน้ำอารมณ์แล้ว
ผมมักแต่มันหน่อยๆแต่ว่ามันก็สดดีนะครับ
อืม
หอยก็ได้
เท่าไหร่แปดสิบบาท
ร้อยร้อยแปดสิบเนาะ
แพงบ่โลละร้อยแปดสิบ
จะกี่เจ็ดสิบบาท ตอนสมัยวันฉลองเบา
โอ้ย มันสมัยใดแล้ว
ตุยเรียกว่าอย่าง
อืมเลี้ยงเอารถ
อืม
จึ๊บ
อืม ลวกนี่มันโซฟา เริ่มเกมมันเดี๋ยวเนาะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะฝากกดติดตามผมกับคุณครูให้พ่อมีกำลังใจกันนี่ด้วยครับกดติดตาม subscribe นำไหมด้วยครับ ก็บ่มีอย่างไรครับผมคลิปนี้ผู้ใดกดติดตามขอให้ลำๆไปด้วยเนาะ สั่นคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ